สองตัวนี้ความสว่างเท่ากันไหม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ไปค่ะ หนูจะทดลองให้ดูกับไฟฉายราคาหลักสิบทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตัวสีเทานะคะ เป็นตัวเก่าค่ะ ที่มีคนรีวิวเกี่ยวกับความส่องสว่างเขาเยอะมากๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสีดำเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทางร้านนำเข้ามาค่ะ ความสว่างเท่ากัน มีฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการใช้งาน 8-10 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็กันน้ำกันฝนได้เหมือนกัน ข้อแตกต่างก็คือตัวสีดำเนี่ยเขาจะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้มากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำค่ะ ที่ชาร์จแบตจะเป็น Type C ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ถ้าเป็นตัวสีดำนะคะ ที่ชาร์จแบต Type C จะอยู่ด้านหน้าค่ะ เขาจะแถมสายชาร์จ Type C ไปให้ด้วยในกล่องทั้ง 2 ตัวนะคะ ตัวสีดำเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทางร้านนำเข้ามา เขาจะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานก็คือ ดึงด้านหน้าออกมานะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น power bank สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ในยามฉุกเฉินค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ตัวสีดำเนี่ยเขาจะเพิ่มกรวยสีขาวมาให้ ใส่ที่ปลายกระบอกไฟฉายจะเป็นโคมไฟเป็นหลอดไฟเล็กๆ ให้เราได้เลยค่ะ ซื้อติดบ้านไว้เวลาที่บ้านไฟฟ้าดับก็เป็นตัวช่วย หรือว่าใครไปเข้าค่ายไปแคมปิ้งไปนอนกระท่อมกลางนาเป็นตัวช่วยให้ได้อย่างดีเลยค่ะ ราคาแค่หลักสิบ เราทิ้งพิกัดเอาไว้ให้แล้วตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเพื่อนๆสนใจก็ไปกดสั่งกันเองได้เลยค่ะ